ใช้คู่มื้อครับ นี่ครับ จอ ใช้คู่มื้อมันก็เสียคู่มื้อครับ จอแตกครับ หล่น นี่ครับ จอแตกครับ ทัชสกรีนเสีย ทัชสกรีนกับจอมันสิอยู่นำกันครับ ทัชสกรีนคือรูดทัชสกรีน นี่ครับ จอมาใหม่ครับ นี่ครับ สั่งมาในช้อปปี้ สิมีกาว มีเครื่องมือ มีไขควงครบครับ มีครบครับ นี่ครับ ของ Oppo ครับ Oppo ครับผม นี่คือ Oppo ครับ นี่ Oppo พี่น้อง ของ Oppo เนี่ยพี่น้อง แต่ผมก็สั่งจอมาหลายเป็นนี่ เครื่องมือเก่าเนี่ย ไขควง ควงเก่า นี่ครับ แบต แบตตัวนี้มันบวมแล้วครับ แบตบวม ของ Oppo ครับ บวมแล้วครับ เปลี่ยนจอเองครับ จอมันเสีย จอมันเสียเปลี่ยนครับ ซื้อมาเปลี่ยนเองครับ ถ้าไปให้ช่างเปลี่ยนเบิดหลายครับ ถ้าไปให้ช่างเปลี่ยนแล้วเขาเอาหลายครับ ต้องเปลี่ยนเองครับ นี่คือการเรียนรู้ เราต้องเรียนรู้ซ่อมจอนะครับ ใช้คู่มื้อเขาก็ต้องซ่อมต้องหยังด้วยกันครับ นี่ครับ นี่คนน้อยก็สิมาเรียนรู้กันนี่ คนน้อยนี่ เรียนรู้ซ่อมจอ นี่ครับ เรียนรู้ซ่อมทีวี ซ่อมจอครับผม ผมก็ซ่อมจอครับ ตัวนี้จอเก่ามันเสีย เอาออก จอเก่าเสียครับ ใส่คือติดกาวครับ ใส่ตามฮอยครับ ก็ใส่แจ็ค ใส่สายแพแล้วก็ติดกาวก็แล้วเด้พี่น้อง ก็บ่ยากเลย นี่ กาวมันต้องติดนำขอบฝั่งนี่ มันก็สิมีกาวมีหยังมานี่บ่นี่ กาวมันก็ซื้อมีกาว สั่งกาวมาพร้อม นี่ขันเรียบร้อย แล้วประกอบ เอากาวใส่ขอบๆ นี่ครับ ขอบๆ แล้วก็เอายางรัดครับ ใส่แล้วก็เอาใส่แปะ แล้วก็เอาสายแพครับ สายแพก็ลองจอเบิ่งก่อนครับ ลองจอเบิ่งก่อน ลองจอเบิ่งก็เอาถ่านหยังแล้วก็ลองว่ามันได้บ่ ถ้าได้มันก็ได้ ถ้าได้มันก็ประกอบ ประกอบแล้วก็เอายางรัดครับ เอากาวติดขอบ ติดขอบแล้วก็ยางรัด รัด รัด เพื่อให้มันอยู่ครับ เดี๋ยวมันก็อยู่ ใส่ได้เลยครับ ครับผม นี่คือซ่อมเองครับ ซ่อมเองครับผม เพก็ต้องซ่อมครับ เพราะว่าเฮาใช้ทุกมื้อมันก็ต้องเพล่ะ ทุกวันมันต้องพังครับผม เพก็ซ่อมเอง ถ้าไปซ่อมในร้านมันเบิดหลายครับ ต้องซื้อมาซ่อมเองครับ ซื้อประมาณ 200 กว่าบาท 200 กว่าบาทครับ จอ 200 กว่าบาท เอามาซ่อม ตั้งนี่ 200 กว่าบาทนี่ มันก็มีหลายราคาอยู่ อาจจะเป็นตัวนี้ อาจจะบ่แม่นของแท้ ของแท้อาจจะแพง ตัวนี้มัน 200 กว่าบาท เอาเฉพาะได้ใช้พี่น้อง มันก็บ่แพงดอก ต้องซ่อมเองเนี่ย คือเฮาต้องเรียนรู้ เฮาต้องเฮ็ดให้เป็น แล้วก็ซ่อมเองครับ นี่ครับ นี่คนน้อยก็เรียนรู้กันเด้นี่ เห็นบ่ เรียนรู้กันครับผม เรียนรู้กัน เรียนรู้กันนะ แกะหยังครับ นี่ นี่ ครับผม นี่คือ เดี๋ยวผมจะซ่อมครับ นี่คือวิดีโอบอกว่าซ่อมจอนี่ครับ จอของ Oppo นะครับ มันแตกครับ นี่มันแตกครับ ครับผม ครับ ขอบคุณครับที่มารับชมครับ ครับ สวัสดีครับ กดติดตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม